อะไรที่คุณอยากได้ อะไรที่คุณอยากทำให้มันให้ให้คุณอยากได้มากๆ ที่คุณอยากจะประสบความสำเร็จในเรื่องนั้น หรืออยากได้สิ่งนั้นมากๆอะ ในระหว่างทางของการที่คุณจะได้สิ่งนั้นมา คุณต้องยอมทำอะไรบางอย่างที่ไม่ได้อยากทำ ไม่มีเส้นทางของความสำเร็จไหน ที่แลกมาด้วยการทำอะไรที่สบายใจไปทั้งเส้นทาง ที่ทำอะไรที่คุณมีความสุขตลอดเส้นทาง นี่แหละ ครูกำลังจะบอกคุณว่า ถ้าวันนี้คุณอยากรังวัดที่ดินให้สำเร็จ เคล็ดลับข้อที่หนึ่งคือ คุณต้องยอมทำในสิ่งที่แม้จะไม่ได้อยากทำด้วย คุณรู้ดีว่าคุณจะทำยังไงให้การรังวัดมันสำเร็จ Kasaetmontree เคยรังวัดที่ดินมา แล้วมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เรารังวัดในช่วงที่น้ำน้ำเยอะ สิ่งที่เป็นอุปสรรคในการรังวัดตอนนั้นคือ พื้นที่น้ำท่วม การจะไปปักเสาปักหลักในบริเวณตำแหน่งที่เป็นแนวเขตเนี่ยต้องลุยน้ำไป เพราะฉะนั้นเกิดอุปสรรคขึ้นแล้ว แต่สิ่งที่เราทำคือเราไม่ให้อุปสรรคใดๆมาขัดขวางการทำงานหรือความสำเร็จของเรา เตรียมการให้เรียบร้อย เตรียมคนเตรียมอะไรมาเลยที่พร้อมจะลุยน้ำบุกไปแล้วไปปักเสาให้ ตอนนั้นโชคดีมากพอได้ผู้ช่วยของช่างรังวัดเนี่ยนะ ต้องขอบคุณด้วย ขอบคุณพี่ไก่ด้วยนะคะ ช่างรังวัดที่จังหวัดนครปฐมเนาะ พี่ไก่น่ารักมากนะคะ เป็นผู้ช่วยช่างรังวัดเนาะ ลุยน้ำให้เรานะ ลุยน้ำบุกไปแล้วไปปักหลักให้เรานะคะ การทุกอย่างต้องขอบคุณพี่ไก่ตรงนี้ด้วยนะคะ ถ้าสมมติว่าพี่ไก่เดี๋ยวได้ฟังไลฟ์นี้ย้อนหลังเนาะ ขอบคุณมากเลยจริงๆนะคะ วันนั้นสำเร็จได้ส่วนหนึ่งมาจากพี่ไก่นะคะ เนี่ยแหละมันคือสินน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะ บางคนบอกว่าเป็นรังวัดที่เราต้องยัดเงินเยอะมากเลยใต้โต๊ะเท่าไหร่ช่างถึงจะออกมา วันนี้ถ้าคุณรู้วิธีการที่ถูกต้อง แล้วคุณทำในสิ่งที่ถูกต้อง คุณไม่จำเป็นต้องจ่ายใต้โต๊ะใครทั้งนั้นนะ Kasaetmontree อยู่ตรงนี้มาได้ สามสิบ กว่าปีที่เรามีการรังวัดที่ดินเดี๋ยววัดเดี๋ยววัดเนี่ย เราไม่เคยต้องจ่ายเงินใต้โต๊ะสักบาทเดียวครูกล้าพูดตรงนี้กับคุณเลย เราไม่เคยต้องจ่ายใต้โต๊ะเลยแม้แต่บาทเดียว แต่ Kasaetmontree จ่ายเงินบนโต๊ะมาตลอด บนโต๊ะคือเงินนอกจากการที่เราไปจ่ายมัดจำค่ารังวัดแล้วใช่ไหม เราจ่ายในสิ่งที่เรียกว่าเป็นสินน้ำใจ อาจจะไม่ใช่เงินทอง อาจจะเป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆ หรือสินน้ำใจเล็กๆน้อยๆของคนที่เขาทำงานให้เราด้วยจิตใจที่แบบทุ่มเทให้เรา อย่างเช่นคุณคุณเอ่อพี่ไก่ที่ครูเล่าให้คุณฟังไป เขาลุยน้ำไปปักหลักให้ Kasaetmontree วันนั้นครูก็สมนาคุณเขาเป็นสินน้ำใจเล็กๆน้อยๆ คุณเข้าใจไหมว่าเรื่องพวกนี้มันเกิดขึ้นได้ เขาไม่เรียกว่าเงินใต้โต๊ะ แต่เขาเรียกว่ามันมาจากความรู้สึก ของความประทับใจของความรู้สึกขอบคุณนะ สิ่งแบบนี้จ่ายได้ แต่อะไรที่คุณไปจ่ายโดยที่ไม่จำเป็นแบบนี้นะ แบบเขายังไม่ได้เรียกร้องคุณเลยอะแต่คุณไปจ่ายก่อนนะ เพราะคิดว่ามันจะทำให้เร็วขึ้น ครูบอกเลยนะว่าความคิดแบบนี้เป็นความคิดที่ผิดมาก Kasaetmontree อยู่มาได้จนถึงทุกวันนี้บอกคุณตรงๆย้ำคุณอีกรอบว่าเราไม่เคยจ่ายเงินใต้โต๊ะให้เจ้าหน้าที่เลยแม้แต่บาทเดียว เป้าหมายเราชัดว่าเราต้องการรังวัดที่ดินให้สำเร็จ มันต้องทนทำอะไรบางอย่างที่ไม่อยากทำ คุณคิดเหรอว่าคุณอยากจะไปยืนตากแดดรังวัดที่บ้า ใครที่ไหนวะอยู่ดีๆจะอยากไปยืนตากแดดรังวัดที่หรอปะทำไงไม่มีใครอยากทำหรอก แต่ถ้าวันนี้เป้าหมายคุณชัด คุณจะยอมทำได้ทุกอย่างที่มันจะทำให้เป้าหมายคุณสำเร็จ มีแค่นี้เองต้องนึกถึงเป้าหมายของคุณไว้ ว่าวันที่คุณวัดที่สำเร็จแล้วคุณขายที่ได้หลักล้าน วางรังวัดที่ดินสำเร็จแล้วแบ่งที่มรดกได้ อันนั้นมันสำคัญกว่าแค่อุปสรรคเล็กๆน้อยๆในระหว่างการรังวัดหรือเปล่า นี่คือจุดสำคัญที่ทำให้เจ้าของที่ดินหลายคนวันนี้ พลาดในจุดนี้แล้วคุณก็รังวัดที่ดินไม่สำเร็จ